คินดะอิจิยอดนักสืบ ตอนที่สอง หมู่บ้านแปดหลุมศพ บทที่สาม part สอง ฆาตกรรมที่ไร้ความหมาย ผมกลับบ้านมาพร้อมกับแม่ใหญ่ใบโค พอดีกับที่คนทางวัดมาถึง ส่วนแขกได้ทยอยกันเข้ามาแล้ว บ้านทาจิมิทุกรุ่นนับถือนิกายเซน มีวัดประจำตระกูลคือวัดเลนโครในหมู่บ้าน พี่ฮิสยะตั้งแต่เด็กเคารพนับถือ พระโจเอเจ้าอาวาสวัดมาโร นิกายชินงอนที่หมู่บ้านข้างๆ งานศพและงานที่จัดตามหลังนี้จึงใช้วัดเรนโคกับวัดมาโรทั้งสองวัด วัดมาโรอยู่หมู่บ้านข้างๆ ถ้าดูจากลักษณะภูมิศาสตร์ วัดนี้ผูกพันกับหมู่บ้านแปดหลุมศพมากกว่า และมีผู้นับถืออยู่ทางนี้มากกว่าด้วย เพียงแต่เจ้าอาวาสโจเอ อายุแปดสิบแล้ว มักจะอาพาธ งานส่วนใหญ่จึงให้ศิษย์วัดชื่อเอเซน ซึ่งบวชเข้าวัดตอนหลังสงครามมาแทน วัดเคโชที่เมืองบังคจิ เป็นวัดในสายของวัดมาโร เวลาที่วัดมาโรคนไม่พอ แม่ใหญ่ใบโคจะมาเป็นผู้ช่วยให้ งานพิธีต่างๆในเมืองใหญ่จะถูก ย่นย่อขั้นตอนลง แต่สำหรับบ้านนอกยังทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าในบ้านเกิดเรื่องไม่ว่าจะเป็นงานมงคลหรืองานอัปมงคล เจ้าของบ้านต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อจัดพิธีให้ยิ่งใหญ่ ยิ่งถ้าเป็นบ้านทาจิมิ ซึ่งเป็นคนมีฐานะแล้ว แขกในเจ็ดวันแรกจะมากถึงหลายสิบคน พิธีทางศาสนาเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมง แต่มีพิธีกรรมทั้งของวัดสองวัดจากนิกายเซนและนิกายชินงอนจึงเสร็จเมื่อใกล้ห้าโมง และต่อมาเป็นการถวายสำรับอาหาร ซึ่งเป็นขั้นตอนยุ่งยากมาก คนงานในบ้านของพวกคนภูเขา คนเลี้ยงงัว คนเรือ และพวกชาวนาที่คบค้าไปมาหาสู่กัน นั่งดื่มเหล้าอยู่บนพื้นใกล้ห้องครัว โดยไม่ถือชั้นวรรณะ ส่วนคนสำคัญในหมู่บ้าน เช่น พวกญาติจะรวมกันในห้องเสื่อตาตามิ ขนาดสิบสองเสื่อสองห้อง ทะลุกันเพื่อถวายสำรับภัตตาหารแด่พระสองรูป และเลี้ยงอาหารต้อนรับแขกคนอื่น คุณย่าโคอุเมะกับคุณย่าโคทาเคะเป็นผู้กำหนดงานทุกขั้นตอน แต่คนที่ดูแลจริงๆ คือพี่ฮารุโยะ ผมจึงเป็นห่วงสุขภาพของเธอ พี่ครับ เป็นอะไรหรือเปล่า หักโหมเกินไป ประเดี๋ยวจะกระเทือนต่อสุขภาพได้ ไม่ดีหรอกครับ ขอบใจจ้ะ แต่พี่ไม่เป็นไรหรอก ยังไหวอยู่ สำหรับภัตตาหารสำหรับพระทั้งสอง และอาหารเลี้ยงรับรองประมาณ ยี่สิบ ที่ เตรียมเสร็จแล้ว วางเรียงรายอยู่ในห้องครัว พี่ฮารุโยะใบหน้าซีด บวม ดวงตาไม่สดชื่น สีหน้าพี่แย่เชียว ที่เหลือให้โอชิมะ หรือคนอื่นช่วยทำเถอะ พี่กลับไปนอนพักในเรือนดีกว่า ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก อดทนอีกนิดเดียว ทัศยะ ได้เวลาไปบอกแขกให้นั่งประจำที่แล้วนะ ครับ ถ้างั้น ผมกำลังจะเดินออกไปพอดี โนริโกะเข้ามาตาม พี่ชายคะ โนริโกะพูดด้วยเสียงเบาแทบไม่ได้ยิน แวบมองตาผมแล้วรีบก้มหน้าลง โนริโกะทักผมเป็นครั้งแรก ผมเองตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะมีหญิงสาวเรียกว่าพี่ชายครั้งแรกเหมือนกัน ผมใจเต้นตึกตัก แต่พอมองดูท่าทางของโนริโกะซึ่งอ่อนแอราวกับเป็นดอกไม้เบ่งบานในร่มเงา ผมพลันฝืนยิ้ม ถ้าเป็นหญิงสาววัยรุ่นมีเสน่ห์สมเป็นผู้หญิงระกอ แต่วันนี้โนริโกะแต่งหน้าบางๆ อ๋อ น้องโนริโกะมีธุระอะไรหรือ แม่ใหญ่วัดเคโช เรียนเชิญพี่ชายค่ะ อ๋อ ขอบใจนะ แม่ใหญ่อยู่ไหนล่ะ ทางนี้ค่ะ โนริโกะพาผมไปทางห้องที่อยู่ถัด เข้ามาจากประตูหน้าบ้าน แม่ใหญ่ใบโครกำลังเตรียมตัวจะกลับ อ้าว จะกลับแล้วหรือครับ กำลังจะถวายสำรับอาหารพอดีเลยครับ ไม่เป็นไร ถ้าอยู่กินด้วยจะค่ำเสียก่อน ฉันแก่แล้ว ขอตัวตรงนี้เลยแล้วกัน พี่ชายคะ โนริโกะกระซิบจากด้านหลัง สำหรับอาหารของแม่ใหญ่ ไว้ให้เด็กส่งตามไปทีหลังก็ได้ค่ะ สมกับที่เป็นผู้หญิง ช่างใส่ใจเหลือเกิน อืม ก็ดีนะ แม่ใหญ่ครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะส่งสำรับอาหารตามไปให้เดี๋ยวนี้เลยครับ ขอบใจมาก แม่ใหญ่ใบโคก้มศีรษะ เกรียนเบาๆ ท่านรีบเหลียวมองไปรอบๆ แล้วขยับเข้ามากระซิบข้างผม โยมทัศยะ มาหาฉันสักครั้งสิ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย ฉันรู้เรื่องสำคัญมาก เกี่ยวกับตัวโยมนะ ผมอึ้งไป แม่ใหญ่ใบโคจึงเหลียวไปมองรอบๆอีก ได้ไหม มาให้ได้นะ มาคนเดียวนะ อย่าพาใครมา เมื่อครู่ฉันตั้งใจจะบอกตั้งแต่ตอนอยู่ที่เทพเจ้าแปดหลุมศพแล้ว แต่เผอิญมีคุณนายน้อยบ้านตะวันตกอยู่ด้วย อย่าลืมนะ เรื่องนี้มีฉันกับเจ้าอาวาสมารู รู้เท่านั้น เอาละ ไว้พรุ่งนี้ก็ได้ ฉันจะรอ แม่ใหญ่ใบโครีบแยกจากผม เธอจ้องหน้าผมอีกครั้งเหมือนจะให้สัญญาณบางอย่าง แล้วโค้งคำนับอย่างเจตนา เธอออกไปทางหน้าบ้าน ผมอึ้งไปยังไม่เข้าใจในทันทีว่าที่แม่ใหญ่ใบโคพูดหมายความว่าอะไร ผมตกตะลึงยืนค้างอยู่ตรงนั้น ครั้นพอตั้งสติได้ ผมก็ตามออกไปถึงประตูหน้าบ้าน ตั้งใจจะลองถามความหมายของคำพูดเมื่อครู่ แต่ก็ไม่เห็นร่างแม่ใหญ่แล้ว พี่ชายคะ เมื่อครู่แม่ใหญ่ว่าอะไรหรือคะ ผมมารู้สึกตัวตอนโนริโกะยืนอยู่ข้างหลัง สายตาอันไร้เดียงสาเหมือนเด็กของเธอส่อแววสงสัย อ๋อ เปล่า ผมดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋าเสื้อ เช็ดเหงื่อที่ซุ่มอยู่ตามหน้าผาก พูดอะไรก็ไม่รู้ ผมกลับมายังห้องเสื่อตาตามิ ทุกคนนั่งประจำที่เรียบร้อยแล้ว เบื้องหน้ามีเจ้าอาวาสโคเซนจากวัดเลนโคร และพระเอเซนจากวัดมาโร สองรูปนั่งเรียงกัน ถัดไปทางซ้าย หนึ่ง ที่เป็นที่นั่งของผม และถัดไปเป็นของคุณย่าโคอุเมะกับคุณย่าโคทาเคะ ที่นั่งจากนั้นดูจะเป็นของพี่ฮารุโยะ ซึ่งยังว่างอยู่ ต่อด้วยพี่ซาโตมุระชินทาโร่ ที่นั่งข้างโนริโกะก็ว่างอีก แล้วก็เป็นของคุณลุงคุโนซุเนะ และภรรยากับลูกชายคนโต ด้านตรงข้ามมีผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวแถว ตามด้วยโนมุระโซคิจิ เจ้าของบ้านตะวันตกและภรรยา ต่อมาเป็นโมริมิยาโกะ ตามด้วยชายผิวขาวไว้หนวดงามใต้จมูก อายุราว สี่สิบห้า หรือ สี่สิบหก ซึ่งวันนั้นผมได้รับการแนะนำให้รู้จักเขาเป็นครั้งแรก เขาเป็นหมอที่อพยพย้ายเข้ามา ชื่อว่าอาราอิชูเฮ ถึงหมอชูเฮจะมาจากโอซาก้า แต่กลับพูดสำเนียงภาษาภาคกลางชัดเจน ผิวนุ่ม เพราะฉะนั้น จึงไม่แปลกที่คุณลุงคุโนซุเนะจะถูกกดดัน หมอชูเฮร่วมชันสูตรศพพี่ฮิสยะด้วย คุณย่าโคอุเมะและคุณย่าโคทาเคะจึงตั้งใจเชิญมาเป็นพิเศษในวันนี้ ถัดจากหมอชูเฮเป็นคุณยายผมกับเคนคิจิชายร่างเล็กผู้เป็นน้าเขย นอกจากนั้นยังมีอีกสองคนที่ผมไม่รู้จักนั่งเรียงถัดไป ไม่สิ อาจจะแนะนำให้รู้จักแล้ว แต่ผมลืม ผมเดินผ่านนอกห้องเสื่อตาตามิ นี้ไปยังห้องครัว เพื่อบอกให้นำอาหารหนึ่งสำรับไปให้วัดเคโช อ้าว แม่ใหญ่กลับไปแล้วหรือ อืม ทำตามนั้นก็ได้ ไว้ให้ใครส่งไปให้ทีหลังแล้วกัน อ๋อ ทัศยะ พี่ฮารุโยะเรียกให้ผมหยุด ขอโทษนะ รบกวนเธอหน่อย ช่วยเอาอาหารไปหนึ่งสำรับหน่อยสิ ครับ สำรับไหนครับ มีสองสำรับใช่ไหม เอาหนึ่งสำรับไปแล้วกัน อีกหนึ่ง พี่จะเอาไปเอง และถ้าไปถึงห้องแล้ว ให้นั่งประจำที่เลยนะ ครับ สำหรับพระท่านใช่ไหมครับ สำหรับนี้ให้ใครครับ ให้ใครก็ได้ เหมือนกันทั้งนั้น ผมกับพี่ฮารุโยะถือสำรับภัตตาหารกันคนละชุดแล้วยืนขึ้น โอชิมะที่เหลือเอาออกไปตามลำดับนะ ฉันจะไปนั่งประจำที่เลย ค่ะ รับทราบค่ะ ผมกับพี่สาวยกสำรับภัตตาหารเดินคู่กันเข้าไปในห้อง ตามตำแหน่งของเรา สองคนแล้วสำหรับภัตตาหารที่ผมยกเข้ามาต้องวางตรงหน้าเจ้าอาวาสโคเซนแห่งวัดเลนโคพอดี พี่ฮารุโยะวางอาหารตรงหน้าพระเอเซนแห่งวัดมาโร พระทั้งสองรูปถลกแขนเสื้อพลางก้มหัวเงียบๆ ผมกับพี่วางอาหารแล้วแยกกันไปนั่งประจำที่ โอชิมะซึ่งไปเรียกให้พวกผู้หญิงเข้ามาช่วย จึงนำเอาอาหารเลี้ยงต้อนรับ ตามเข้ามาเป็นลำดับทันที อาหารเลี้ยงรับรองวางตรงหน้าแขกเหลือแล้ว ถึงค่อยลินเหล้าสาเกไปทีละที่นั่ง จนได้เวลาอาหารเลี้ยงรับรอง เอาละอาหารไม่มีอะไรมาก เชิญครับ ไม่ต้องเกรงใจ ผมเอ่ยเสร็จเจ้าอาวาสโคเซนและพระเอเซนก้มหัวน้อยๆ ยกแก้วที่อยู่หน้าตัวเองขึ้น ผมได้ยินชื่อเจ้าอาวาสโคเซนแล้ว ฟังเหมือนเป็นพระอาวุโสพอสมควร แต่ความจริงแล้ว อายุท่านเพิ่งเกินสามสิบมาเล็กน้อย ผอม แววตาหนา ดูจากชุดถึงรู้ว่าเป็นพระ หากไม่ได้สวมชุด คงเข้าใจว่าเป็นนักศึกษา ตรงข้ามกับพระเอเซนวัดมาโร ที่ว่าเป็นศิษย์วัด แต่อยู่ในวัยกลางคน อายุน่าจะเกินห้าสิบไปแล้ว ผมขาวสลับดำ ดูเป็นคนน่ากลัว พระเอเซนสวมแว่นหนา ทำให้ดูเหมือนตาชี้ขึ้น แก้มทั้งสองข้างมีรอยย่นลึก ข้างละเส้นตัดผ่านในแนวตั้ง ราวกับจะบอกถึงความลำบากบางอย่างในอดีต หัวข้อสนทนาในเวลาเช่นนี้ มักเริ่มจากการรำลึกถึงผู้ตาย แต่การตายของพี่ฮิสยะยังเป็นปริศนาอยู่ จึงถูกเลี่ยงไม่นำมาคุยโดยปริยาย ทุกคนเปลี่ยนมาคุยเรื่องเจ้าอาวาสโคเซนแทน ดูเหมือนเจ้าอาวาสโคเซนยังเป็นโสด ผู้ใหญ่บ้านและโนมุระ โซคิจิ เจ้าบ้านตะวันตกกำลังวิ่งเต้นเป็นธุระเหลืองเรื่องหาเจ้าสาวให้ เจ้าอาวาสหนุ่มโคเซนได้ยินดังนั้น ก็หน้าแดงก่ำเหมือนหนวดปลาหมึก เหงื่อหยดติ๋งๆจากหน้าผาก มิยาโกะส่งเสียงร้อว่าตลกจัง โดยความเขินอาย ศีรษะของเจ้าอาวาสจึงคล้ายเริ่มมีไอน้ำรอยกุ่นขึ้นมาอีก ทุกคนพากันหัวเราะยกใหญ่ ระหว่างกำลังหัวเราะกันอยู่นั่นเอง จู่ๆเหตุการณ์สยองขวัญจนแทบทำให้เลือดเย็นแข็งก็เกิดขึ้น เมื่อนึกถึงมือผมที่ถือปากกาตอนนี้ก็ถึงกับสั่น ทั้งเจ้าอาวาสโคเซนกับพระเอเซน คงจะคอไม่แข็ง พอคว่ำแก้วเหล้าแล้ว จึงยกตะเกียบขึ้นเริ่มฉันทันที คนอื่นเริ่มทยอยกินตามท่านมากขึ้น ทำให้โอชิมะ ยุ่งเรื่องการเติมอาหารวุ่นวาย แต่ทว่าระหว่างนี้เอง อ่า นี่ นี่มันอะไรกัน ผมเงยหน้าขึ้นทันทีตามเสียงร้องแหลม พระเอเซนแห่งวัดมาโรกำลังเข้าไปประคองร่างเจ้าอาวาสโคเซนทางด้านหลัง เจ้าอาวาสโคเซนทำตะเกียบตก มือข้างหนึ่งยันเสื่อตาตามิไว้ ส่วนอีกข้างกำลังลูบคอจนถึงหน้าอกอย่างทุรนทุราย โอ้ย หายใจไม่ออก น นน้ำ ทั้งสี่ห้าคนกระจายกันลุกขึ้นวิ่งไปที่ห้องครัวทันที คนอื่นๆกึ่งลุกกึ่งนั่งกันหมด ท่านโคเซนเป็นอะไรไปครับ ทำใจดีๆไว้ ผู้ใหญ่บ้านวิ่งไปข้างหลังมองหน้าเจ้าอาวาสโคเซน หาย หายใจไม่ออก หน้าอก หน้าอก เจ้าอาวาสโคเซนใช้เล็บจิกเสื่อตาตามิจนเกิดเสียงดัง แสดงอาการทุรนทุราย รุนแรงจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอาการของมนุษย์ ท่านอาเจียนเป็นเลือดออกมาบนสำรับภัตตาหาร กรี๊ด ใครคนหนึ่งส่งเสียงร้อง ทุกคนยืนตะลึงกันหมด มีบางคนวิ่งหนีออกไปจากห้อง และนี่คือฆาตกรรมเหยื่อรายที่สาม